I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up,
จะเป็นยังไงอ่ะเมื่อวายร้ายพิทักษ์โลกเอาจริงอ่ะโอ้โห Megamind เอาจริงแล้วนะเนี่ยณเมืองเมโทรไซตี้ที่ฐานทัพลับหอดูดาวของ Megamind ล็อกแซนเธอได้เข้ามาข้างในพร้อมบอกว่าเธอกลับมาแล้วพร้อมกับถือของขวัญมาด้วย แต่เธอก็ต้องตกใจเพราะมีปืนสกัดพลังตกอยู่ที่พื้น เธอก็สงสัยว่าไอ้ปืนสกัดพลังมันมาตกอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับผมเพราะ Megamind ที่กำลังบินมองเธออย่างหดหู่ เธอได้ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ Megamind อธิบายว่าเขาเริ่มคิดค้นวิธีและทดลองวิธีใช้พลังของเมโทรแมนในการย้อนเวลาหลังจากที่เมโทรแมนได้กล่าวถึงความสามารถในการทำให้เวลาช้าลง เขาบอกว่าเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนาอยู่นั้นจะทำให้เขาสามารถเดินทางย้อนเวลาและอวกาศได้ Megamind ได้พูดกับล็อกแซนว่าให้เธอมีเวลา หกสิบ นาทีในการตัดสินใจและให้มินยอนพาเธอออกไปข้างนอก เพื่อสูดบรรยากาศบริสุทธิ์เพื่อช่วยให้เธอพิจารณาตัวเลือกต่างๆได้ มินยอนพูดอะไรไม่ได้นอกจากชูป้ายว่าเขาห้ามพูดกับล็อกแซน ล็อกแซนก็โกรธมากนะครับทำหน้าโกรธมากเลย มินยอนก็เลยเอาปืนสกัดพลังมาให้เธอพร้อมกับสัญลักษณ์ตัวที จากจอทีวีข่าวด่วนการค้นพบ ดี เอ็น เอ ครั้งสำคัญในคดีฆาตกรรมครอบครัวเคนเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ข้อความนี้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวในจักรวาลซูเปอร์แมน ซึ่งคลาร์กเคนคือชื่อจริงของเขาครับ ข้อความและจดหมายที่ล็อกแซนส่งให้ฮาว ฮาว ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณ Megamind ฉีดสารเมโทนิเซียมเข้าไปในตัวของเขาเอง เพื่อที่เขาจะสามารถลบอนาคตของโลกนี้ได้ ตอนนี้เขาไม่สามารถคงสภาพนี้ได้นาน เขาอยู่ในช่วงที่อ่อนแอที่สุด คุณเป็นคนเดียวที่มีประสบการณ์กับเมโทรแมนและรู้เรื่องพลังของเขา ฉันรู้ว่าคุณยังมีส่วนดีอยู่ ฉันพยายามจะช่วยพวกเรา เธอให้โอกาสฉันพูดถึงเมโทรแมน ฉันมีมันอยู่ที่นี่กับฉัน ถ้าคุณตกลงที่จะช่วยพวกเรา ฉันไม่สามารถรับประกันอิสรภาพของคุณได้ Megamind จะตามล่าคุณหลังจากนั้น แต่ถ้าคุณเอาชนะเขาได้ ฉันรับประกันการมีชีวิตรอดของคุณ ประมาณนั้นแหละ <laughs> เออ ประมาณว่าล็อกแซนเขาชมไอ้ไททันนะครับ หรือเฮานั่นแหละ ว่าเมโทรแมนอยู่ข้างหน้าฉันแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ my god โฮหรือไททันได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด หลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ Megamind ที่ฐานทัพลับ และไททันก็ได้จู่โจมเข้ามา Megamind ตกใจ ไททันบอกว่าล็อกแซนเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว และมันบอกจะฆ่าเขาเพราะเธอมองเขาเป็นฮีโร่และมันจะเป็นฮีโร่ที่ไม่มีใครขวางได้ Megamind กล่าวว่าสิ่งเดียวที่แกจะเป็นได้ก็คือความล้มเหลวที่ไม่มีใครต้องการทางพันธุกรรม Megamind สั่งให้เบรนรอดเอ้ยเบรนบอทโจมตีเข้าใส่ไททัน และ Megamind เขาก็ได้บินพุ่งเข้าไปใส่ไททัน <laughs> ไททัน ตึงเปรี้ยจนทะลุกำแพงนะครับ โอ้นะครับเข้ามาข้างนอกนะครับเขาบอกว่าไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยไททันบอกเดี๋ยวแกได้รู้สึกแน่ แล้วมันก็ได้โยนรถใส่ Megamind แล้วก็พุ่งไปอัดเข้ารัวๆใส่ Megamind Megamind ได้ใช้ตาเลเซอร์ แต่เขาก็เหนื่อยจัดแล้วหมดสภาพจากการต่อสู้ ส่วนไททันตาเกือบบอดเพราะโดน laser vision และโกรธที่ Megamind ยิงเลเซอร์ใส่เขาเอามากๆ มันบอกแก แกตายแน่ แต่ก็มีเงาบินเข้ามาอยู่ข้างหลังเขา เมโทรแมนพูด แกไม่ต้องทำงานให้ฉันอีกแล้ว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแกจะพลาดซ้ำสองอีกแล้วนะเนี่ย ไททันโมโหมากๆ พุ่งเข้าใส่เมโทรแมนด้วยความเร็ว เมโทรแมนก็ได้ใช้มือกระซวก จนไททันเป็นโดนัท เมโทรแมนบอก เอาจริงดิ แล้วล็อกแซนก็มาในที่เกิดเหตุพอดีพอมองไปที่เมโทรแมน และเมโทรแมนก็มองไปที่ Megamind แล้วกล่าวว่า ไอ้เพื่อนยาก ส่วนไททันสถานะโดนกำจัด เมโทรแมนชวน Megamind กลับบ้านเรากันเถอะ พร้อมกับจับมือแบบเออเกเรมาก ส่วนล็อกแซนสับโดดบิดหนีอย่างไว Megamind เรียกล็อกแซน เมโทรแมนพูดดูเหมือนเธอจะเลือกคำตอบแล้วนะ Megamind บอกว่า นายฆ่ามันอีกแล้วเหรอ ขอบคุณที่มาอยู่ข้างฉันนะ เมโทรแมนบอก เขาเบื่อที่จะเสแสร้งและใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์แล้ว เพราะมันเป็นทางเลือกเดียวที่เขาจะมีอยู่ตอนนี้ เขาสามารถเลือกจริงๆได้แล้ว ทางเลือกที่จะกลับบ้านและเป็นตัวของเขา แบบเหมือนในภาคแรกครับที่เขาหมดไฟแล้วไปเป็น Music Man เลยครับผม และ Megamind ก็เอาชุดออกมานะครับ เอ้าแล้วเราจะรออะไรอยู่ล่ะ เงาวับ ขอบใจ มินยอนก็เดินออกมา เจ้านายข้ามาเพื่อบอกลา Megamind เขาก็ตกใจ เพราะเขานึกว่ามินยอนจะไปกับเขาด้วย มินยอนบอก ผมไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับ ผมแก่มากแล้ว อีกอย่างผมถูกกำหนดมาให้รับใช้ท่านบนโลกเท่านั้น เมื่อท่านกลับบ้าน สัญญาระหว่างเราก็จะสิ้นสุดลง Megamind บอกมินยอนว่าไม่มีวันที่เราจะแยกจากกันนะ มินยอนก็พูดว่า ผมขอกอดลาท่านก่อนออกเดินทางครั้งสุดท้ายนะครับ แต่ Megamind ก็เหมือนจะรู้เหลี่ยมมินยอน ก็เลยใช้ X-ray Vision มองทะลุเห็นปืนพอดี และใช้ Laser Vision ตัดเป็นคิดแคท Megamind บอกว่านอนกอดพื้นไปเถอะ เมโทรแมนบอกนายไหวนะ Megamind บอกไหวดิ เมโทรแมนบอกว่าเราจะเดินทางหรือถอยหลังดี Megamind บอกเราต้องย้อนกลับไปตอนที่เราเพิ่งมาโลก เราจะรวบรวมข้อมูลการเดินทางจากยานขนส่งของเราด้วยเครื่องสแกนชุดอวกาศ ซึ่งจะเผยพิกัดต้นทางของยานอวกาศขนส่งเหล่านั้นออกมา เมทัลแมนกล่าว ดูเชยจังเลยเนาะ Megamind บอกอย่างไรก็ตามพลังของเราจะถูกกำจัดไว้แค่การบินเท่านั้น เพราะชุดอวกาศจะควบคุมหรือใช้พลังงานของเรา ชุดอวกาศต้องคงสภาพสมบูรณ์ไว้ จนกว่าพวกเราจะกลับถึงบ้าน หากมันเสียหายแม้แต่เพียงวินาทีเดียว เราก็จะไม่ถูกผูกติดกับจุดกำเนิดนี้อีกต่อไป การเดินทางข้ามกาลอวกาศ หรือจากนั้นก็จะไม่สามารถจินตนาการได้เลย หรืออาจจะคาดเดาไม่ได้ เมโทแมนพูดสั้นๆว่า ฉันรับมือกับมันได้ Megamind กับเมโทแมนใส่ชุดพร้อมกัน แล้วย้อนเวลากับ Megamind และพวกเขาก็ทำสำเร็จ พวกเขาย้อนเวลากลับมาได้ ไอ้ไอแนวย้อนเวลานี่มันคุ้นๆนะเนี่ย Avengers Endgame ป่ะเนี่ย นะครับ Megamind แอมแอมฉันบอกแล้วมันใช้ได้ เมโทแมนบอกดูบนฟ้าสิ Megamind กล่าวยอดเยี่ยม อีกอย่างนะ ฉันไม่คิดว่าจำเป็นต้องพูดเรื่องนี้ แต่ฉันก็จะพูดมันอยู่ดี และเขายังบอกอีกว่า อย่าปฏิสัมพันธ์หรือถูกใครเห็นโดยใครก็ตาม มันอาจจะเปลี่ยนแปลงพวกเราได้ เมโทแมนบอก โอ้ ฉันเข้าใจแล้ว แล้วก็ตัดภาพมาที่ฟาร์มของเมโทแมน เขากำลังเอาแคปซูลของตัวเองตอนเด็กออกไปจากที่นี่ แล้วก็ถูกยิงหมวกจนแก้วแตกเลยนะครับ โอ้ my god ตัดภาพมาที่คุณลุงชาวไร่ แกบุกรุกที่ของฉัน แกไม่รอดแน่ เมโทแมนพูด พวกคุณทั้งสองคนตลอดทั้งชีวิตของฉัน พวกคุณสอนให้ฉันต้องเชื่อฟัง เพื่อรับใช้ทุกคนยกเว้นตัวของฉันเอง และในที่สุดเมื่อฉันได้ตัดสินใจเลือกเพื่อตัวฉันเอง ด้วยการไม่เลือกพวกคุณ ที่อยู่อาศัยแห่งนี้ดูเหมือนจะเหมาะกับฉันมากกว่านะ ไอ้ยาเหมือนตอนข่าวต้นเรื่องนะครับ ที่ครอบครัวเครนเนี่ยครับตายหมด เอ้าอย่าบอกนะเมโทแมนคือซูเปอร์แมนเนี่ยนะครับ อืม โอเค แต่เมโทแมนก็ปรากฏตัวขึ้น Megamind ไม่คาดคิดว่าเขาจะทำภารกิจเสร็จอย่างรวดเร็วขนาดนี้ เราพร้อมจะกลับดาวบ้านเกิดของเราแล้ว เขาถามว่าชุดของเมโทแมนของนายหายไปไหนอะ เมโทแมนบอกว่า ฉันสำนึกได้แล้ว ไม่มีเหตุผลที่ฉันจะต้องกลับไป ที่นี่ฉันคือพระเจ้า และฉันตระหนักถึงศักยภาพของตัวเองแล้ว เมโทแมนได้พูด เอาเด็กคนนั้นมาซะ Megamind โยนเด็กออกไปพร้อมตะโกนว่าอย่ากลับมาที่นี่อีกนะ เมโทแมนกล่าว ก็ได้ ฉันจะจัดการแก ต่อยตัวแกทะลุเหมือนที่ฉันทำกับเพื่อนของแก เฮ้ย ทำไม ทำไมฉันถึงต่อยแกไม่เข้า Megamind บอกฉันไม่มีสะดือไง พูบนะครับ นะครับก็คือ Megamind ที่แบบพลังตื่นหรืออะไรนี่ก็ไม่รู้นะครับ Megamind ก็เผลอไปกดเครื่องย้อนเวลา จนเกิดหลุมดำขึ้นมา เหมือนในภาคแรกนะครับ ที่หลุมดำมันดูดดาวเคราะห์ของ Megamind และเมโทรแมนนะครับแบบ ดูดดวงดาวของพวกมันหมดเลยอะไรเงี้ย พวกเขาก็เราก็จะได้เห็นนะครับว่าเขากลายเป็นซากแล้วนะครับแบบ โดนระเบิดตายอย่างสยดสยองมากนะครับ ก็มีแค่นี้แหละนะครับ เออ ก็เป็นเรื่องทฤษฎีดาร์กๆนะ เออ ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะ นะครับ อันนี้ก็ม้วนๆหน่อยๆนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอ้โห ก็ นะครับ ก็เหมือนตามต้นเรื่องนะ ก็คือเมโทรแมนเหมือนเข้าสู่ด้านมืดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ นะครับ dark มาก โอเค จบเท่านี้แหละ